สวัสดีครับ หลังจากที่ผมได้หยุดทำกาแฟในช่วงของโควิดปัญหาหนึ่งผมพบว่ากาแฟที่ผมซื้อมาเนี่ย มันจะมีเรื่องของกลิ่นและก็รสชาติเปลี่ยนไปถ้าเกิดเก็บกาแฟไว้นานๆนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในถุง ครับก็จะมีถุงให้และถุงก็จะมีตัว เป็น รูระบายแก๊สนะครับ ก็มีความรู้สึกว่ามันก็ยัง เก็บได้ประมาณสักเดือนเข้าเดือนที่2กลิ่นเริ่มไปแล้ว มีอีกวิธีหนึ่งที่ผมไปดูคลิปใน YouTube มานะครับเขาจะเก็บในกระป๋องแบบนี้เขาเรียกกระป๋องสูญญากาศ ลักษณะของกระป๋องนะครับก็จะ ที่ผมซื้อมานี่จะเป็นตัวสเตนเลส แล้วก็ตัวนี้ฝากระป๋องเป็นพลาสติก วิธีการใช้งานของเขาก็คือ จะปิดฝาลงไปแล้วก็จะมีสูบ ปั๊มมาให้1ตัว ผมก็ปั๊มขึ้นมานะครับพอปั๊มแล้วก็เปิดไม่ได้แล้วครับและตัวที่เป็นสัญลักษณ์ ที่เป็นยางตรงนี้มันจะยุบลงไป ก็หมายความว่า อากาศข้างใน ไม่มีแล้วนะครับ ดึงไม่ออกวิธีจะดึงออกก็ต้องปลดวาล์วตัวนี้ ทีนี้ผมซื้อตัวนี้มาเนี่ยเนื่องจากว่าผมจะมาเก็บกาแฟที่ เป็นกาแฟดริปนะครับ แล้ว ไม่ค่อยได้ทานบ่อยเพราะโดยมากผมจะกินพวกกาแฟนมซะส่วนใหญ่ ถ้ามันหยุดนึกกลุ้มใจขึ้นมาก็จะดริป ช่วงนี้นะครับไม่ได้นัดเพื่อนไม่ได้ไปเจอใครเลยก็กิจกรรมหายไปเลยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เวลาผมสั่งซื้อกาแฟจากร้านมา โดยมากเขาจะขายเป็นกิโล แล้วก็ตอนหลังมานี่ผมจะมาคั่วกาแฟเองด้วยเพราะฉะนั้นพอคั่วกาแฟเองเสร็จ กาแฟที่ซื้อมา ก็กินไม่หมดอยู่แล้ว เหลือผมว่าเกินเดือนแน่ผมก็เลยใช้วิธีผมก็จะแบ่งใส่ กระป๋อง ที่กินในสัปดาห์นั้นนะผมก็จะ ใส่กระป๋องไว้ เท่าที่พอจะกินหมดในสัปดาห์ส่วน ที่ไม่ได้กินเลยเนี่ย ผมจะใส่เป็นกระป๋องสุญญากาศ เข้าใจว่าในการเก็บแบบนี้มันจะทำให้นาน จะไม่เปิดทุกวันนะครับจะแบ่งมากิน แล้วกระป๋องสุญญากาศหรือว่าไอ้กระป๋องเก็บกาแฟที่ผมทำนี้จะเป็นกระป๋องแบบไหน จากเดิมนะครับ จะมีถุงลักษณะของถุงกาแฟผมก็จะเอาถุงกาแฟเก่าๆเนี่ยมาใส่กาแฟ แล้วก็พอใส่ไปใส่มารู้สึกว่า ถุงเนี่ยมันจะยับไปยับมาผมก็เลย ไปซื้อตัวนี้มาตัวนะครับ เป็นวาล์วระบายแก๊ส นะครับลักษณะแบบนี้วาล์วระบายแก๊ส แล้วผมก็มาผ่า ตัววาล์วระบายแก๊สในถุงเนี่ยพบว่า ถุงสีขาวเนี่ยวาล์วระบายแก๊สที่มีจุดๆรอบๆข้างๆเนี่ย จะเหมือนกับที่ผมซื้อมาเลย แต่ถ้าเกิดเป็นถุง สีแดงตัวนี้นะครับ มันจะมีจุดเดียว จะเป็นวาล์วระบายแก๊สอีกแบบหนึ่งซึ่งตัวที่ผมผ่ามาผมทิ้งไปซะแล้ว ไม่มีให้ดูเวลาผมทดลองนะครับวิธีการทดลองของผมก็คือ ผมจะเอากระป๋องพลาสติกตัวนี้นะครับ เนี่ยกระป๋องพลาสติกธรรมดามีซีลข้าง แล้วผมก็มาใส่วาล์วระบายแก๊ส หยอดกาว หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะสูบอากาศออก ซึ่งเวลาผมสูบอากาศออกแล้วเนี่ย ปกตินะครับตัวกระป๋องเนี่ย เวลาปิดฝาเวลาผมยกขึ้นมาเนี่ยจะหลุด ถ้าเกิดเราไล่อากาศออกผมใช้วิธีบีบแล้วกัน เนี่ยผมบีบอากาศมันออกไปแล้ว เห็นไหมครับ ไม่หลุดแหละ แต่ตัวเนี้ย ถึงแม้ผมจะเอาสูบเนี่ย สูบอากาศออก มันจะอยู่ได้ประมาณสักไม่ถึงชั่วโมงเดียว ผมก็เลยเข้าใจว่าไม่ซีลก็วาล์วที่เป็นวาล์วระบายแก๊สนะครับมันมีการซึมเข้ามาได้ ก็เลยตอนแรกคิดว่าจะเอากระป๋องแบบนี้ ไว้เก็บเม็ดกาแฟเลยแต่หลังจากทดลองแล้วเนี่ยพบว่ามันก็อยู่ได้ไม่ถึงวัน มันก็เปิดฝาออกมาได้ง่ายๆประมาณนี้นะครับ ก็เลยคิดว่าตรงนี้จะเอาไว้เก็บกาแฟสำหรับทานเป็นรอบๆดีกว่า แล้วก็จะเก็บกาแฟที่ผมคั่วเองด้วย เพื่อที่จะให้มันระบายแก๊สออกมาได้ วิธีการทำนะครับก็คือ อย่าง ฝาแบบนี้ ตัวนี้เหมือนกัน จากเดิมเลยเนี่ย มันจะเป็น วาล์วยางที่นี่ นะครับตัวนี้ผมเอาวาล์วยางออกตัวเมื่อกี้นี่นะผมก็เอา กรรไกรนะครับค่อยๆปาดรอบๆเพราะกรรไกรมันจะคมและแข็งหน่อย แล้วก็ให้ใส่วาล์วได้แต่ตัวนี้ผมก็ใช้สว่านเจาะ แล้วหลังนั้นก็ เอากรรไกรเหมือนเดิมครับปาดออกมาไม่ได้ใช้คัตเตอร์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันพลาดจะโดนมือแต่กรรไกรมันจะแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสมันจะหักหรือมันจะพลาดจะหลุดมันจะน้อยมากเลยกรรไกรก็ปาดออกครับ อีกอันนึงที่ผมมีก็คือผมจะมีกระปุกประมาณนี้ เนี่ยผมมีกระป๋องแบบนี้กระป๋องนี้จะมีซีลนะครับแล้วจะมีตัวล็อก แต่กระป๋องแบบนี้ผมเคยซื้อมาใส่กาแฟครั้งแรกนะครับ ตัว สังเกตตรงรูได้ไหม เดิมมันไม่มีรูนะมันไม่สามารถระบายแก๊สได้ ผมก็เจาะโดยการใช้หัวแรงครับพอมันร้อนปุ๊บก็ แหย่ลงไปพอหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็จะ เอากรรไกร นี่ครับตอนนี้ผมปาดแล้วจะดูสวยหน่อย มาดูผมทำตัวนี้ละกันทำฝาเดี๋ยวผมจะเอากล้องมาจับใกล้ๆแล้วก็ ผมจะเลาะออกแล้วก็ ติดวาล์วลงไป โอเคครับผมทากาวแล้วเดี๋ยวรอ ให้กาวมันหมาดนิดนึง ตรงนี้นะครับที่ผมตัดมาเนี่ย ก็คือตัวนี้นี่เอง เนี่ยตัวเดียวกันผมแกะพลาสติกตรงนี้ออกเพื่อจะดูว่าข้างในมันเป็นอย่างไร แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ผมสั่งซื้อเข้ามาใหม่ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเอาเข้าจริงๆแล้วนะครับ ก็สามารถใช้ ของจากถุงนะครับ โอเคครับน่าจะได้ละเดี๋ยวผมกดลง กาวเริ่มเหนียวแล้ว ก็เสร็จแล้วครับ ผมก็ได้ฝากระป๋องที่เป็น วาล์วระบายอากาศ เนื่องจากว่าตัวของกาแฟที่เราคั่วเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีแก๊ส CO2 จากตัวเมล็ดกาแฟ คายตัวออกมาเพราะฉะนั้นเลยทำให้ กระป๋องที่จะเก็บนะครับมันต้องเป็นกระป๋องที่สามารถระบายแก๊สออกไปได้ ผมก็ได้กระป๋อง ระบายแก๊สเรียบร้อยแล้วกระป๋องตัวนี้ ผมเคยลองเอาสูบ ที่ ติดมากับตัวกระป๋องสูญญากาศสูบนะครับ ก็ ปัญหาที่ตามมาก็คือ อันดับแรกเลย ฝาแตกเลยนะครับตอนเราสูบไปถ้าเกิดสูบแรงมากๆแล้วก็พอเราสูบเสร็จแล้วเนี่ย จะเปิดฝาตัวนี้ก็เปิดค่อนข้างยากมาก แต่ประมาณสัก10ไม่เกิน20นาทีครับ ฝาก็เด้งออกมาเอง ผมก็เลยไม่รู้ว่าเกิดจากซีลตรงนี้อากาศมันเข้าได้หรือตัววาล์วตัวนี้อากาศมันซึมเข้าไปได้ สุดท้ายแล้วกระป๋องนี้ผมก็ไม่ได้เอา ทำเป็นกระป๋องเก็บกาแฟสูญญากาศนะครับเนื่องจากว่า เวลาเราดูดอากาศออกมาแล้วเนี่ยอากาศภายนอกมันซึมเข้าไปได้ผมก็เลยจะใช้เป็น กระป๋องสำหรับ เก็บกาแฟ ที่จะกินประจำสัปดาห์ หรือกาแฟที่ผมคั่วเองแล้วต้องการให้ มีแก๊สมันคายออกมา เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็เลยมีกระป๋อง ที่ใช้เก็บกาแฟเองอยู่2ชนิด ชนิดแรกก็เป็น กระป๋องพลาสติกแบบนี้ ตัวนี้น่าจะราคาแถวๆ50 บาทนะครับ กระป๋องแบบนี้ก็เช่นกัน ราคาพอๆกัน ตรงนี้จะกรอบ แตกง่ายผมเคยแตกไปแล้วอันหนึ่ง แล้วก็ส่วนตรงนี้จะเหนียว ก็ลองดูแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นอีกทางหนึ่งที่ ช่วย ในการทำอุปกรณ์ขึ้นมาใช้เองก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับ ท่านที่หลงใหลในการทำกาแฟดื่มเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ